เพลาท้ายไดฮัทสุนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายแบบ4รู100นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 125เซนติเมตรนะคะ โดยวัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้นะคะ ไปจนถึงอีกหนึ่งด้านค่ะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเพลาแบบคอยสปริงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเพลาแบบใช้แหนบนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เหมาะกับการนำไปทำเป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อเกษตรนะคะ เนื่องจากระยะห่างรูรับเป็นแบบ4รู100ค่ะ สามารถหาล้อใส่ด้วยกันได้ง่ายค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ล้อขอบ 12 เป็นต้นไปนะคะ ขอบ 12 ขอบ 13 ขอบ 14 ขอบ 15 นะคะ ตัวกระทะล้อนะคะ ทางร้านก็มีแยกขายนะคะสำหรับตัวกระทะล้อขอบ 12 ค่ะ ตัวเริ่มต้นนะคะใบละ 650 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะเพลาท้ายของเรานะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีแม่ปั๊มเบรกมีผ้าเบรกนะคะ ตามสภาพติดไปให้แบบนี้ค่ะ ถ้าตัวนี้อย่างเช่น อันนี้นะคะผ้าเบรกยังหนาอยู่เราสามารถใช้งานได้ค่ะ ในกรณีที่ผ้าเบรกเริ่มบางแล้วเราอยากเปลี่ยนผ้าเบรกนะคะ ทางร้านมีผ้าเบรกใหม่ขายค่ะ สำหรับเพลาแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อชุดแหนบนะคะ ไปติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ชุดแหนบของเรานะคะ ก็จะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่น 3 ชั้น 4 ชั้นนะคะ ของเราสามารถจัดส่วนควบต่างๆ ไปให้ลูกค้าได้เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกต่อการติดตั้งนะคะ ลักษณะของตัวรองเต้าแหนบแบบนี้นะคะ ที่เขาติดมากับเพลานะคะ ถ้าเราจะไม่ต้องการขึ้นคัสซีตรงตำแหน่งที่เขาติดตั้งไว้นะคะ เราสามารถเชื่อมตัวรองเต้าแหนบนะคะ ขึ้นในตำแหน่งใหม่ แล้วก็ติดตั้งโครงคัสซีเป็นความกว้างตามที่เราต้องการตามขนาดของไซส์รถของเราได้เลยนะคะ ตัวที่เป็นคอยสปริงก็เหมือนกันค่ะ เราก็ไม่ต้องสนใจติดตั้งตัวรองเต้าแหนบใหม่ที่เราจัดชุดไปให้กับชุดแหนบนะคะ ก็จะสะดวกในการทำโครงคัสซีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเพลาท้ายนะคะ เราก็จะมีตัวแป้นฝังเพลาแบบนี้นะคะ ติดไปให้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถไป ตัดต่อเพลากลางนะคะ เชื่อมไปที่เกียร์ได้เลย ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ แบบนี้จำนวนของลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะคะ แล้วก็ก่อนจะส่งนะคะ ทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะสำหรับเพลาท้ายล็อตนี้ไม่มีสายเบรกมือนะคะ ไปตามสภาพแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสายเบรกมือนะคะ ทางร้านมีสายเบรกมือขายแยกนะคะ ตัวสายเบรกมือมีทั้งสายเบรกมือใหม่ และสายเบรกมือเก่าญี่ปุ่นนะคะ ต้องการแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ แต่ว่าชุดเบรกแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ติดตั้งสายเบรกมือเพิ่มก็สามารถเดินเบรกแบบระบบน้ำมันนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ให้ดูสภาพโดยรวมของเพลาก่อนนะคะ มีให้เลือกหลายเส้นนะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วย ลูกค้าสนใจแบบไหนสามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ